ถามตามรูปเลยค่ะรูปเรากับจียอนหอมแก้มยังไงคะพี่บี้
ครับ อ๋อผมเหรอ
อ่า
โอเคเพื่อนกันนี่ฮะ
เออสนิทขนาดหอมแก้มกันเลยเหรอคะ
เออ สนิทที่สุดสนิทที่สุด
จริงเหรอสนิทแบบไหนคะดูใจหรือยังไง
ใช่ อันนี้แบบนี่ไงเมื่อกี้บอกไม่ถามแรงคนเนี้ย เพื่อนกันว่าโอ้โหเล่นกันนัดนัดกันนัดมาเจ็ดปีแล้วมั้งเจ็ดปีแล้วมั้ง
คือพี่อาเข้าใจผิด
พี่อาเป็นพี่ชายผมเองสนิทกัน
พอแฟนคลับเห็นแล้วมีตกใจไหมคะรูป
แล้วเขาก็อิจฉาจังเลยน่ารักที่สุดเงี้ย
เออแสดงว่าเราไม่ได้ซีเรียสกับภาพนี้เลย
ไม่ไม่ พี่อาไม่ว่าไงครับเดี๋ยวคงเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมไปเจอเขาบนหลังจากวันนี้ยังไม่เจอเขาเลย
อ๋อ
สงสัยเขาคงไปเก็บอารมณ์อยู่
ก่อนที่
เฮ้ยเราเล่นเราเล่น
ก่อนที่น้องเขาจะลงรูปเขานี่ปรึกษาขออนุญาตเราก่อนไหมคะ
ไม่ปรึกษาผมเลย
จริงเหรอ
ถ่ายปุ๊บลงเลยแต่โอเคครับก็เป็นรูปที่น่ารักดี
อืมแสดงว่าเราก็มีแบบสัมพันธ์กันแบบนี้กันดีๆกันตลอด
น่ารักน่ารักเขาเขาเราเจอกันในกองตลอดถ่ายนัดกันนัดด้วยกันตลอด
อืมหลายๆคนมองว่าเอ๊ะหอมแก้มกันมันคือความสัมพันธ์ของคนไทยเขาจะมองว่าเอ๊ะมันมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยพี่บี้
จ้ะ ไม่หรอกผมว่าเป็นการแสดงความรักกันบางครั้งคนไทยจะเขินอายใช่ไหมการกอดการหอมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราบริสุทธิ์ใจมันก็โอเคนะ
อย่างนี้ต้องมี
ไม่ซีเรียสสนุกดีสนุกดีหอมกันจุ๊บจุ๊บ
ผู้ใหญ่มีว่าอะไรไหมคะว่าแบบเอ้ยลงรูปแรงไปไหม
ไม่ว่าหรอกผู้ใหญ่ไม่ว่าหรอกหอมกันนะไม่ใช่แก้ผ้าใส่กัน
พี่มองกลางหน่อยนะ
จ้าเอากันเลยครับผม
พี่พี่ค่ะมีอีกข่าวหนึ่งมีคนเห็นว่าพาโมไปทานข้าวกับครอบครัวแล้ว
จ้า ครับ
ยังไงคะพี่
ไม่ได้กับครอบครัว มีผมมีคุณแม่อะไรเงี้ยแล้วก็มีศิลปินเอ็กแซกอีกหลายๆอื่นหลายๆคน
ก็มีคนในครอบครัวเราอยู่ด้วยแหละ
อ่า
ก็อยู่ด้วยไม่เห็นเป็นไรเลยสบาย
อ่าอันนี้เป็นการเปิดตัวน้อง
แม่ได้ว่าไงบ้างปะ
ๆอะไรครับ
ไหมคะการเปิดตัวน้องกับคุณแม่อะไรอย่างงี้ไหม
อะไรจ๊ะ ไม่ว่าไงท่านก็บอกอยากไปกินด้วยอ่ะก็เลยพาไปท่านมาเที่ยวกรุงเทพก็พาไป
เหมือนเป็นการพาน้องไปเปิดตัวกับคุณแม่อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่เปิดตัวไม่เปิดตัวสบายสบาย
คุณแม่ได้คุยอะไรกับโมบ้างไหมครับพี่
ไม่ได้คุยอะไรครับก็คงทักทายกันปกติเฉย
ชมว่าน้องน่ารักแบบว่าถูกใจอยากได้เป็นสะใภ้อะไรอย่างงี้ไหม
ๆอุ้ย แม่ผมเจอใครเขาก็บอกว่าน่ารักหมดแหละอ่า
อ่า
พี่บี้แต่
อันนี้แอบพาคุณแม่ไปดูน้องไหมคะแบบว่าเล็งๆไว้เลย
ไม่ดูไม่ดูขนาดนั้นโทษพระคุณ สบายสบายแล้วกินข้าวเฉย
พี่บี้แต่โมก็มีข่าวกับหมากด้วยเราซีเรียสไหมคะ
ๆอะไรครับ ไม่ซีเรียสก็นั่นก็เรื่องของเขาที่เรื่องของเรา
อ่าแล้วกับน้อง
กลัวไหมคะเพราะหมากเขาเป็นพระเอกหล่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่กลัวมาแล้วก็เจอกันรู้จักกันอยู่อ่า
ได้ถามโมไหมคะว่าเฮ้ยยังไงหรือเปล่ากับหมากหรือกับเรายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับไม่ได้ถามกันสงสัยเวลาเจอกันจะปาจิงโกะเฮฮาเฉย
แล้วกับน้องนี่สนิทกันขั้นไหนยังไงคะพี่
สนิทกันเฉยสนิทเหมือนกับหอมแก้มจียอนนั่นแหละ
อ่า
เออ
จะได้
จะมีหอม
เคยหอมแก้มน้องไหมคะ
จะมีหอมแก้มโมหลุดมาไหม
อะไรนะ
จะมี
เคย
คะพี่
รูปหอมแก้มโมออกมา
หอมแก้มน้องไหม
มุ้ยไม่กล้าแล้วล่ะ หอมแก้มจียอนยังโดนเลยเออ
แต่อย่างล่าสุดเราก็ไปกินข้าวกับแม่โบที่ ซี พี ซี
ใช่ใช่ใช่แม่ผมแม่ผมไม่ใช่แม่เขาแม่ผมแม่ผม อ่า
มีโอกาสได้ไปทานข้าวด้วยร่วมกันอีกไหมคะ
โอ้ถ้ามีโอกาสก็ไปครับมีโอกาสไปว่างๆเราต้องไป
พี่บี้กับโมเรียกว่าดูใจไหมคะ
ไม่ดูใจไม่ดูใจสบายสบาย
ไม่ดูใจใครเลยตอนนี้โสด
ไม่ดูใจใครเลยตอนนี้ดูเพลงระวังคนกำลังเหงาของผมเอง
หรือว่ามีสาวอื่นนอกจากที่เป็นข่าวดูใจอยู่อะไรอย่างนี้ไหมคะ
อะไรนะครับ มีอะไรนะจ๊ะ
มีสาวอื่นนอกจากที่เป็นข่าว
มีสาวอยู่
ก็ต้องติดตามว่าสาวอื่นจะมาเมื่อไหร่อ่า
ดูใจอยู่
เห็นพี่บี้เคยบอกว่า
เจ็บคออยู่ไม่ใช่เหรอครับพี่
เห็นพี่บี้เคยบอกว่าภายในห้าปีถ้าคบใครอยู่จะเปิดตัวแต่งเลย
ครับ สามสามผมแต่งแน่นอน
ตอนนี้เท่าไหร่ละคะ
สามตอนนี้ผมยี่สิบแปดได้อีกห้าปี
แต่ว่าไม่บอกว่าระหว่างนี้คบใครอะไรยังไง
ไม่บอกผมบอกผมแต่งเลย
อะไร
เออระหว่างนี้ก็ให้พี่สงสัยกันเล่นๆสนุกอะไรนะครับ
ดีใช่ไหม
ก็เล่าบ้างไม่เล่าบ้างไม่กล้าเล่าเยอะกลัวพี่นักข่าวโทรไปถามแม่
อ่า
แม่เก็บความลับไม่อยู่
วันนี้คุณแม่มาด้วยหรือเปล่า
โมโมเล่าแบบเพื่อนการเพื่อนการอ่า แม่อยู่เชียงใหม่แล้วไม่มีโอกาสโทรไปถามหรอก
อ่า
ว่าจะถามแม่ว่าอะไรคะ
อะไรจ๊ะ
ข่าวจะไปถามแม่ว่าอะไรคะ
ก็ชอบมีนักข่าวโทรไปหาแม่ตอนนี้ก็บอกให้แม่ตัดสายทิ้งไปแล้ว
แล้วกับสาวๆที่เป็นข่าวคุณแม่มีบอกไหมคะว่าคนไหนแบบเข้าตาสุดอะไรอย่างเงี้ย
แม่ไม่ค่อยแม่ไม่ค่อยมาแบบยุ่งเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยแม่แค่จะบอกว่าแบบเออถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนบ้างนะส่วนใหญ่แม่เป็นห่วงเรื่องงานเฉย
แสดงว่าเราก็มีความรักดีกว่ากลัวว่านักข่าวจะไปถามแม่
อะไรครับเอาคนนี้ก่อนก็ได้จ้ะอะไรนะครับ
แสดงว่าเราก็มีความรักดีกลัว
เฮ้ยเป็นวัยรุ่นก็ต้องมีความรักเป็นธรรมดาอ่า
แล้วตอนนี้ตอนนี้มีเบอร์หนึ่งในใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ผมมีหลายเบอร์ อืม แต่ว่ารอผมบอกแล้วไงวันสามสามผมแต่งเลย
เอาเป็นเอาเป็นว่าโสดแต่มีความรัก
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าแบบสบายๆกันละกันภาวะชิลๆ